สวัสดีค่ะ ถิงถิง Tcar นะคะ แล้ววันนี้นะคะ ถิงถิงพาคุณผู้ชม Tcar ทุกคนนะคะ ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่นครนายกนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาทดสอบกับว่ารถคันนี้ที่อยู่กับเราเนี่ยเขาสามารถที่จะวิ่งในถนนที่มีความออฟโรดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งนั่นก็คือ BMW iX xDrive สี่สิบ Sport ค่ะ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยก็ได้เปิดตัวมาเมื่อ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเปิดตัวมาแล้วปีกว่าๆนะคะ แต่ว่าดีไซน์ภายนอกของเขาแล้วก็ออปชันต่างๆเนี่ยยังมีความล้ำสมัยแล้วก็ไฮเทคโนโลยีอีกด้วย โดยน้องคนนี้นะคะเขาเป็นรถ SUV แบบรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยนวัตกรรมของ xDrive ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าน้องคนนี้เนี่ยสามารถเกาะถนนได้ดีมาก เพราะว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ โดยน้องคนนี้นะคะเขาใช้แบตเตอรี่ของลิเธียมไอออนนะคะ มาในความจุ เจ็ดสิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวนะคะ และสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเลย แล้วบอกเลยว่าระบบการใช้พลังงานของเขาเนี่ยก็มีความแม่นยำมากๆอีกด้วย ก็คือบอกได้เลยค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆ สามารถขับได้ทั้งในเมืองหรือว่านอกเมืองก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าดีไซน์ภายนอกภายในแล้วก็สมรรถนะการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกของ BMW iX กันนะคะ นี่เลยบอกได้เลยค่ะว่านวัตกรรมไฟหน้าของเขาเนี่ยมีความไฮเทคโนโลยีมากๆเลย เพราะว่าไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ BMW Laser Light นะคะ ที่ให้แสงที่สว่างมากกว่ารถอื่นๆเลย นี่มันจะอยู่บริเวณตรงนี้ เป็นนวัตกรรมเฉพาะของ BMW เลยนะคะ แล้วน้องคนนี้นะคะก็จะมี Daytime Running Light มาให้อีกด้วยนะคะ เรามาดูกันที่กระจังหน้าของเขาดีกว่าค่ะ กระจังหน้าของ BMW นะคะ ก็จะเป็นแบบไตรคู่อยู่แล้วนะคะ โดยที่ไตรคู่อันนี้เนี่ยเขาก็มีการดีไซน์ออกมานะคะ ให้มีความสามเหลี่ยมประกบกันหลายๆอันเพิ่มความรู้สึกแบบพรีเมียมแล้วก็ความเท่มากๆเลยด้วย เพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆใช่ไหมคะ กระจังหน้ามันจะทึบไปเลยจะไม่ได้มีดีไซน์ตรงนี้ แต่ตรงนี้เขายังคงดีไซน์ไว้ให้เป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของ BMW ค่ะ และข้างในนี้นะคะก็จะมีนวัตกรรมที่เป็นเซ็นเซอร์นะคะ ที่ฝังอยู่ข้างในกระจังหน้า แล้วก็มีแผ่นใสๆบางๆเนี่ยปิดทับเอาไว้ด้วย แต่ว่าน้องคนนี้มันสามารถแบบ self heal ได้ทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีฝุ่นหรือมีน้ำมาบังอะไรเงี้ยเซ็นเซอร์อาจจะทำงานได้ไม่ดี แต่ว่าตัวนี้เขาสามารถที่จะ heal และซ่อมแซมตัวเองได้นะคะทำให้ไม่รบกวนประสิทธิภาพของเซ็นเซอร์ข้างในเลย มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะคะ กล้องเขาจะอยู่บริเวณตรงนี้เลย ระหว่างกระจังหน้านี่ และมาในส่วนของโลโก้นะคะ โลโก้ก็คือขนาดใหญ่มากอยู่ตรงบริเวณนี้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยเปิดฝากระโปรงหน้าไม่ได้นะคะ แต่ว่าสามารถที่จะเปิดเพื่อเติมน้ำปัดน้ำฝนได้ โดยที่น้องเขาแอบซ่อนอยู่ตรงไหนให้ทุกคนทาย ติ๊กตอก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 หมดเวลานะคะ เดี๋ยวเฉลยดีกว่าค่ะ ก็คือบริเวณตรงนี้เลย โลโก้ที่เขาให้ขนาดใหญ่แบบนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยใส่ที่เติมน้ำให้ รถคันนี้นะคะ ก็จะมีแค่ช่องที่เติมน้ำปัดน้ำฝนให้ค่ะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะคะ ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำเพื่อระบายความร้อนนั่นเอง ดีไซน์ช่วงล่างของเขานะคะ ก็จะมีความโฉบเฉี่ยว มีความเท่ขึ้นมา จะสังเกตได้เลยค่ะว่าเขาจะมีการใช้สันเหลี่ยมที่มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ ให้มีความรู้สึกว่ามันมีความสปอร์ตแล้วก็มีความเท่ขึ้นมากๆ แต่ว่าก็ยังคงความพรีเมียมของเขาอยู่นะคะ ด้วยดีไซน์ช่วงหน้าที่เป็นกระจังหน้าแบบนี้ ให้สมกับความเป็นแบบ BMW อ่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่าว่าดีไซน์ภายนอกด้านข้างนี่เขาจะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันที่ล้อกันก่อนเลยนี่ ล้ออันนี้นะคะจะเป็นล้ออลลอยนะคะ ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วก็คือ ขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าล้อนี้เนี่ยเขาจะออกแบบดีไซน์มาให้มีความเหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็เป็นดีไซน์สองสี two-tone นะคะ สีดำเงินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอันนี้เนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าเขามีการใส่ความเป็น aerodynamic เข้าไปด้วย ก็คือทำให้อากาศพลศาสตร์อะดีมากยิ่งขึ้น แล้วเวลาขับขี่ก็จะขับขี่ได้แบบนิ่มมากขึ้น แล้วก็เกาะถนนได้มากขึ้นนั่นเอง กระจกข้างของเขานะคะ ก็จะโค้งมาอย่างนี้ มาพร้อมกับกล้องรอบคัน แล้วก็มีไฟเลี้ยว และที่สำคัญกระจกตัวนี้นะคะ ก็มี blind spot มาให้ด้วย กระจกเขาจะไม่ได้แบบเรียบเหมือนทั่วไปนะคะ เขาจะมีความนูนนิดนึงทำให้มุมมองในการมองด้านข้างเนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูที่ด้ามจับประตูนะคะ นี่ด้ามจับเขาเนี่ยจะเรียบไปกับตัวรถเลย จะไม่ได้แบบเป็นซ่อนเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นที่เรารีวิวกันนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเราจะเปิดประตูเนี่ยเราก็สอดนิ้วเข้าไปแล้วก็เปิดมาได้ กระจกเขาจะเป็นแบบ frameless นะคะ ก็คือจะไร้ขอบอีกด้วย แล้วก็ประตูนี้นะคะ ก็ยังมีระบบการปลดล็อกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มี soft close ให้ด้วย ก็คือเราไม่จำเป็นต้องปิดแรงๆนะคะ แล้วก็ปิดเบาๆแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็ดูดให้ เอ้ยก็คือเราไม่จำเป็นต้องแบบปุ้งปังปุ้งปังเสียงดังเลย ก็จะดูมีความพรีเมียม แล้วก็มีความไฮเทคมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วตัวรถเนี่ยเขาเป็น SUV ที่แบบว่าจากเสาซีเขาก็จะลาดลงมาตรงท้ายรถแบบนี้เลย มีสปอยเลอร์อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ และนี่เขามีเส้นขีดเอาไว้เขียนว่า ix ด้วยนะคะ คือด้วยความรถคันนี้มันมีความสีเทาอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อรถที่มันมีสีอื่นนะคะ เวลาที่เราขับในตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะดูแบบว่าหลอกตานิดนึงว่าแบบมันมีความสปอร์ต มีความเท่ มันเหมือนแบบเราซื้อมาคนละชิ้นแปะกัน อันนี้มันยังสีดำอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าช่วงท้ายจะเป็นยังไง เรามาดูช่วงท้ายของรถกันดีกว่านะคะ ช่วงท้ายของรถเนี่ยก็คือสปอยเลอร์ของเขาเนี่ยก็ออกแบบดีไซน์มาให้มีความน่ารักนะคะ ออกมาแบบโค้งๆเล็กน้อย กระจกของเขาเนี่ยก็ลาดลงมาตามอย่างนี้เลย ตามแบบ SUV นะคะ มีระบบไล่ฝ้าแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้นะคะ บริเวณโลโก้ของเขานี่ขนาดใหญ่มาก มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้นะคะ มีไว้ช่วยระบบในการถอยจอดด้วย ส่วนไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะมีการดีไซน์ออกมาให้เป็นเส้นตรงนะคะ ที่มีความเฉียงเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นไฟระบบ แอล อี ดี ค่ะ มีเขียนรุ่นเอาไว้เป็น ix นะคะ และบริเวณฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็น xDrive นะคะ ที่เป็นนวัตกรรมของ bmw นะคะ ส่วนช่วงล่างของเขาเนี่ยก็จะมีการใส่ไฟทับทิมนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับรถตอนกลางคืนนะคะ และเขานะคะก็มีการออกแบบดีไซน์ด้านหลังนะคะ ให้มีความเรียบหรูดูแพงมากขึ้น คือถ้าเกิดไปข้างหน้าที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีความโฉบเฉี่ยว มีความเท่นะคะ ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเพิ่มความพรีเมียมขึ้นมามากขึ้นนั่นเอง ส่วนช่องเก็บของด้านหลังนะคะ ก็สามารถใส่ของได้ทั้งหมด ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตรเลย ถ้าเราอยากเก็บของให้ได้เยอะขึ้นนะคะ เราก็ต้องพับเบาะหลังนะคะ ลงไปโดยเบาะหลังเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ปิดได้ หกสิบสี่สิบ ค่ะ ก็สามารถใส่ของได้กว้างมากๆเลย ใครที่จะไปเที่ยวนะคะ ก็ จุของมาเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในเนี่ยจะดีไซน์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ชึบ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 อย่าลืมนะคะ ปิดเบาๆได้เพราะมีระบบ soft close นี่ ตาดา บอกได้เลยค่ะว่าดีไซน์ภายในของเขาเนี่ยมีความเรียบหรูมากๆเลย ดูจากหนังที่เขาใช้นะคะ นี่ ตรงส่วนคอนโซลและแดชบอร์ดเขาเนี่ยจะเป็นหุ้มหนังแท้นะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่แบบว่านุ่มๆ แล้วแบบมีความพรีเมียมมากๆเลย โดยที่วัสดุพวกนี้นะคะ จะเป็นแบบฟอกออร์แกนิกนะคะ เพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อนนั่นเองเบาะของผู้โดยสารตอนหน้าและคนขับนะคะ ก็สามารถที่จะ เพิ่มอุณหภูมิให้อุ่นขึ้น แล้วก็สามารถระบายอากาศได้ด้วยนี่ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมที่เป็นแบบว่าข้าวหลามตัดเล็กน้อยเพิ่มความพรีเมียมและความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นี่และบริเวณตรงนี้เขามีการเจาะรูตรงบริเวณของพนักพิงศีรษะด้วย ก็ให้ความรู้สึกที่เท่มากๆเลยด้วย แต่เวลานั่งเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนักนะ เพราะอันนี้มันเป็นเหล็กพอดีกับสรีระเรามากๆเลย มีที่ support หลังให้เราด้วยเป็น lumbar support ทำให้เวลาเราขับเราไม่เมื่อยมาก เบาะก็แบบนุ่มมากๆเลยทุกคนอันนี้ ติดอย่างเดียวค่ะ คือก็ด้วยความที่เบาะเขาเนี่ยออกแบบมาให้มีความสปอร์ตนะคะ เวลาที่เราจะแบบว่านอนหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกนิดนึง เพราะว่าวัสดุตรงเนี้ย มันจะมีความแบบแข็งๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เรามาบริเวณตรงที่เท้าแขนเลยนี่หุ้มด้วยหนังเหมือนกัน นุ่มสบายมาก รู้สึกพรีเมียม สมแล้วที่เป็นรถของ bmw นะคะ ก็วางแขนได้พอดีเลย สามารถวางของได้ด้วยนี่ กดเปิด บริเวณเกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเกียร์แบบ iDrive นะคะ ที่จะมีความพรีเมียมมากๆ โดยที่ตรงนี้เขาจะใช้วัสดุไม้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีความเป็นคริสตัลนะคะ เกียร์ไฟฟ้าเป็นแบบคริสตัลเหมือนกันนี่ สามารถที่จะปรับโหมดต่างๆ ในการขับขี่ได้บริเวณคอนโซลตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม volume ของเสียงได้ด้วย ก็สะดวกสบายนะคะ ต่อการควบคุมระบบการขับขี่ของรถ แล้วก็ระบบการบันเทิงของในรถด้วยบริเวณตรงนี้ได้เลย แล้วก็ข้างล่างของเขาเนี่ยก็จะมี space นะคะที่ให้เราวางแก้วน้ำได้ทั้งหมด สองตำแหน่ง แล้วก็มี Wireless Charge ให้เราด้วย ส่วนที่ชาร์จของเขานะคะ จะเป็น Type C หมดเลยมาให้มาทั้งหมด สอง อันด้วยกัน ถ้าปกติเราไปรีวิวรถไฟฟ้าทั่วไปนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการแบบว่า มี option ต่างๆ เสริมบริเวณตรงนี้ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยเขาปรับให้ตรงนี้มีความโล่งมากยิ่งขึ้นทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยก็ไม่รู้สึกอึดอัด แล้วก็รู้สึกปลอดโปร่งไปด้วย แล้วตรงกลางนี้นะคะก็จะมีเป็นช่องแอร์ที่ออกแบบดีไซน์มาเป็นแบบตรงๆนะคะ ก็มีความพรีเมียมมีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบโค้งยาวกับแผงหน้าปัดของเราเลย ก็คือจะเป็นอันเดียวกัน ซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยจะเป็น โอ เอส แปด นะคะ ก็คือรุ่นใหม่ของเขาเลย สามารถที่จะปรับระบบต่างๆนะคะของรถได้ผ่านทางหน้าจอนี้ แล้วก็สามารถดูเกี่ยวกับข้อมูลการขับขี่เนี่ยสามารถดูได้ที่แผงหน้าปัดของเราเหมือนกัน มี Head Up Display อยู่บริเวณข้างหน้านะคะ ก็จะมี option ต่างๆในการช่วยเหลือการขับขี่ แล้วก็สามารถบอกเกี่ยวกับอัตราเร่งของเราได้บริเวณตรง Head Up Display เลย ส่วนของพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็หุ้มด้วยหนังเหมือนกัน ก็คือดีไซน์มาเป็นสีดำล้วนนะคะ ก็ เขาจะมีเหมือนกับว่าที่ออกแบบในการ support การจับของเราให้มีความจับได้สบาย แล้วก็จับได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เป็นแบบ multifunction นะคะ ก็สามารถควบคุมระบบต่างๆภายในรถได้อย่างง่ายดายอยู่ใกล้ๆมือเราด้วยนี่ เป็นแบบสองก้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นคริสตัลเหมือนกันนี่ มี Memory Seat ให้ด้วยนะคะ สามารถจำตำแหน่งได้ทั้งหมดสองตำแหน่งค่ะนี่ สามารถที่จะเซตเองได้เลย โละข้างๆก็จะมีที่วางของนะคะ มีที่วางแก้วนะคะ แล้วก็เวลาเราเปิดปิดเนี่ยก็จะเป็นปุ่มนะคะ เป็นแบบปุ่มไฟฟ้าแบบนี้เลย กดเปิดปิดอย่างนี้ แล้วรถคันนี้นะคะก็มี Panoramic Glass Roof Sky Lounge นะคะ อยู่บริเวณข้างบนนี้ ก็คือเขาเนี่ยเป็นกระจกที่ขนาดใหญ่มากๆเลย แล้วเขาก็มี option พิเศษสำหรับรถคันนี้ด้วยนะคะ ปกติแล้วถ้าเกิดทุกคนมีแบบ Panoramic Glass Roof เนี่ย มันก็จะมีแบบถ้าพิเศษหน่อยก็จะมีม่านเปิดปิดให้ใช่ไหมคะ หรือว่าสามารถที่จะเปิดได้ แต่อันนี้เนี่ยถึงเขาจะไม่มีม่านเปิดปิดนะคะ แต่เขาก็มีวิธีในการลดแสงเข้ามาในรถค่ะ ก็คือบริเวณตรงปุ่มนี้นะคะ เขาจะมี option เป็นกราฟิกที่สามารถทำให้กระจกมันมีความทึบได้ แล้วก็สามารถทำให้มันโปร่งเหมือนเดิมได้ ก็แล้วแต่เลยว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็เราอยู่ใน situation แบบไหนอยากใช้อะไรแบบไหนก็ลองเลือกดูได้นะคะ แล้วก็ด้านบนนี้นะคะ ก็จะมีปุ่ม เอส โอ เอส นะคะ ก็คือถ้าเกิดสมมติเรามีปัญหาเกี่ยวกับตัวรถนี้ขึ้นมา หรือว่าเกิดอุบัติเหตุ รถคันนี้ก็จะมีระบบโทรแบบ เอส โอ เอส โทรด่วนได้ด้วย เพิ่มความปลอดภัยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนหลังจะเป็นยังไงบ้าง นี่ก็คือบรรยากาศของห้องโดยสารตอนหลังนะคะ โดยที่ถิงถิงนะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ก็นี่เลยให้เห็น สามารถยืดแขนยืดขาได้แบบ สบายมากๆ มีพื้นที่เหลือเฟือนั่งสบายมากๆ แอบรู้สึกว่าข้างหลังอ่ะนั่งสบายกว่าข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ ถึงจะไม่มีระบบนวดแต่ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนี่ legroom ก็เหลือแบบเยอะมากๆ แล้วก็ดูสิ headroom จะสุดมืออยู่แล้วเนี่ย สบายสุดๆไปเลย มาดูบริเวณของแผงประตูดีกว่านะคะ ก็แผงประตูของเรานะคะ ก็ปกติแล้วถ้าเราจะเปิดประตูเนี่ย เราจะเป็นเปิดประตูเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีระบบแมนนวลเป็นมือจับประตูอยู่ที่ด้านล่างของแผงประตูตรงนี้ ชึบ เผื่อในกรณีฉุกเฉินนะคะ ที่แบบว่าไฟฟ้าเรามีปัญหาหรือว่าไฟมันดับขึ้นมา แล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าออกรถได้ตามปกติเลย แล้วก็มีที่วางแก้วอยู่หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็สามารถวางของได้นะคะ กระจกก็สามารถเปิดได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดปรับอัตโนมัติ อ๋อ ปรับได้แค่นี้เลย <laughs> ข้างหน้านะคะก็จะมีเป็น ยู เอส บี Type C ให้ทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะคะ ต่อหนึ่งเบาะ แสดงว่าด้านหลังเนี่ยก็สามารถชาร์จไฟได้ทั้งหมด สี่ เครื่องเลย แล้วก็จะมีออปชันเสริมนะคะ ถ้าเราจะซื้ออุปกรณ์ฟังก์ชันมาเพิ่มเพื่อที่จะแบบว่าวาง iPad หรือวางมือถือก็สามารถซื้อมาเพิ่มเติมได้บริเวณตรงนี้ แล้วก็มีช่องเก็บของเอกสารเล็กน้อยนะคะ ตรงเบาะข้างหน้า พื้นนะคะก็จะเป็นแบบเรียบเลยนี่ แล้วก็เขามีการแบบดีไซน์พรมด้วยนะทุกคนให้มีความแบบ luxury อะทุกคน นี่เบาะเขาก็ดูแบบนุ่มๆ ดูแบบน่ารักอะ <laughs> เรารู้สึกว่าแบบเขาดีไซน์ข้างในมาให้มีความหรูหรามากๆ ใครที่แบบชอบความหรูหราความพรีเมียมเนี่ยก็คือแบบต้องถูกใจมากๆแน่ๆ ตรงกลางนะคะก็จะมีที่เท้าแขนให้เป็นหุ้มด้วยหนังแท้เหมือนกัน แล้วก็มีที่วางแก้วให้ตรงนี้เลย บอกเลยว่าแข็งแรงมากๆ แบบแน่นหนามากๆ เพราะเวลาปิดเนี่ยต้องใช้แรงนิดนึง เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็เนอะก็ไม่ค่อยมีแรงก็ต้อง นิดนึง แต่นี่เวอร์ไปจริงๆมันไม่ต้องใช้แรงเยอะขนาดนั้น เรามันเวอร์เอง แต่คือจะบอกว่ามันแข็งแรงมากๆเลยนี่ และเขาก็ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเด็กด้วยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะยึดเบาะเด็กนะคะ ได้ทั้งหมดสองตำแหน่งด้วยกัน ก็มีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี้สามารถยึดตำแหน่งได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยให้กับน้องๆที่น่ารักนะคะ และในส่วนของแอร์ตรงกลางนะคะ แอร์ของเขาเนี่ยก็จะสามารถควบคุมอุณหภูมิเองได้นะคะ สามารถควบคุมได้ทั้งหมดสองอุณหภูมิเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ แอร์เขาจะให้มาทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะคะ ก็จะมีตรงข้างๆแผงประตูนะคะ แล้วก็จะมีตรงคอนโซลตรงกลางนี้เลย และข้างหลังนะคะ ก็จะมีไฟส่วนตัวของห้องโดยสารตอนหลังให้ด้วย สามารถปรับแสงระดับแสงได้ข้างหลังนะคะ และรถคันนี้นะคะก็ยังมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ก็จะมีบริเวณคู่หน้าของห้องโดยสารตอนหน้านะคะ แล้วก็คู่ด้านข้างนะคะของด้านหน้า แล้วก็จะมีตรงบริเวณพนักพิงศีรษะนะคะ อีกสองอันนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเราขับรถแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง performance เขาจะดีไหม ถ้าเกิดเรามาอยู่ในถนนที่มีความแบบว่าขรุขระจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า ไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มขับกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้เราก็เริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจาก เกียร์ D กันเป็นแบบดิจิตอลเริ่มขึ้นลงนะคะไป ชื่อโดยรถคันนี้นะคะจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขุมพลังอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะคะ โดยที่สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จนะคะ ก็ โอเคเลย แล้วก็อัตราเร่งของเขาเนี่ยจากศูนย์ไปหนึ่งร้อยเนี่ยเร็วมากๆอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง วินาที แล้วรถคันนี้เนี่ยด้วยความที่คันมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆใช่ไหมทุกคน แต่ว่าอัตราเร่งของเขาเนี่ย ก็คือแรงแล้วก็เร็วมากๆทำให้เรารู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ย มันจะมีความคล่องแคล่วคล่องตัวมากขึ้น จะไม่ได้แบบว่าอึดอัดแบบรถมันใหญ่แล้วก็ยังขับช้าอีกคันนี้ก็คือสามารถที่จะขับได้แรงแล้วก็ขับได้แบบดีมากๆอีกด้วย รถคันนี้เนี่ยก็คือแบบช่วงล่างเขาค่อนข้างที่จะแบบมีความแบบ นิ่มแล้วก็เกาะถนนได้ดีมากๆ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยช่วงล่างของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Air Suspension นะคะ ซึ่ง Air Suspension เนี่ยก็จะสามารถปรับระดับได้ว่าเราอยากจะได้ระดับแบบไหนตามท้องถนนที่เราขับไปเลย และรถคันนี้นะคะก็เป็นรถไฟฟ้าที่พิเศษมากๆเลย เพราะรถคันนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือแรงมากๆเลย ถึงแม้ว่ารถจะคันใหญ่เป็นรถ SUV นะคะ แต่ก็ยังทำให้เรารู้สึกว่าขับได้คล่องแคล่วคล่องตัว แล้วก็ขับได้กระชับมากอีกด้วย โดยรถคันนี้นะคะก็จะมีระบบการช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลย ก็คือระบบล็อกเฟืองท้ายนั่นเองทำให้เวลาที่เราเจอถนนที่ลื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะขับได้แบบว่าทรงตัวได้ดี แล้วก็คล่องแคล่วไม่ไถลไปตามพื้นถนนนะคะ ก็ทำให้รถคันนี้นะคะ ยึดเกาะถนนได้ดีมากๆอีกด้วย แล้วก็รู้สึกได้เลยว่า พอเราขับเองแล้วอะ ขับได้นุ่มมากๆ แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะกระแทกอะไรอย่างไร เพราะว่า ข้างล่างเขาเนี่ยสามารถซับแรงกระแทกได้ดีมากๆอีกด้วย นี่รถคันนี้นะคะก็คือสามารถขับได้ทั้งแบบ on road แล้วก็ off road นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในโหมด off road เนี่ยก็คือดุมากๆ ก็คือมันสามารถลุยผ่านถนนที่ขรุขระหรือถนนที่ไม่ดี ได้แบบสบายมากๆเลย ใครที่ชอบ adventure หน่อยๆ หรือว่าชอบออกไป camping หรือชอบออกไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยรถคันนี้ก็คือดีมากๆเลย ชอบมากส่วนตัวถิงเริ่มอยากได้แล้ว และรถคันนี้นะคะก็มีระบบการช่วยเหลือการขับขี่ที่ดีมากๆ อย่างเช่น ระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลนนะคะ หรือว่าระบบควบคุมความเร็วแปรผันนะคะ ก็คือทำประสิทธิภาพได้ดีมากๆด้วย และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะ ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วย ใครที่แบบว่าอยากจะเปิดแมปแต่จะฟังเพลงอะไรเงี้ยก็สามารถติดตั้งได้แบบง่าย ๆเลยค่ะ และรถคันนี้นะคะก็ยังมีโหมดให้เลือกเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตหรือว่าจะเป็นโหมด relax นะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมเลย แล้วก็ตอนที่เราขับเนี่ยสบายมากๆ มีที่พักเท้าให้เราด้วย แล้วก็ขับได้นุ่มสบาย พวงมาลัยก็จับได้ถนัดมือมากด้วย ก็เป็นไงบ้างคะทุกคน ออปชันของเขาเนี่ยสมกับเป็น BMW เลยไหมคะ บอกเลยค่ะว่าตอนนี้ลองขับมาเสร็จแล้วก็ขับได้สนุกนะคะ ขับได้ดี แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ค่อยกระแทกเลยค่ะ ขับได้นุ่มนวลมากๆเลยด้วย ใครที่สนใจนะคะ ก็ลองสามารถติดต่อโชว์รูมของทางเขาได้เลย โดยที่ตอนนี้นะคะ ราคาของเขาเนี่ยก็ลดลงมาแล้วนะคะ จากก่อนหน้านี้เนี่ยจะราคาประมาณ ห้า ล้านกว่าๆนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็สมราคาของ BMW เลยค่ะ ก็ใครที่สนใจก็ลองไปติดตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถิงถิงและ Tcar นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ครั้งต่อไปจะเป็นรถอะไรรุ่นอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย